สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ Ho Chi Minh นะครับ วันนี้มาเปิดเพลงนะฮะ แล้วก็มาเดินแบบด้วยนี่ <laughs> หล่อสัตว์ <laughs> มางานนี้นะครับ Dirty Coin นะฮะ Dirty Coin Fashion Show นะฮะเป็นแฟชั่นโชว์ครั้งแรกของแบรนด์ ปกติเวลาผมมาผมจะอยู่แค่คืนเดียวแล้วก็กลับแต่คราวเนี้ยได้มีโอกาสอยู่ สอง คืน เพราะฉะนั้นวันเนี้ยกินอะไรเร็วๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่งาน Dirty Coin นะฮะ แล้วก็กลางคืนเนี่ยไปเปิดเพลงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะใช้เวลาทั้งวันเลยสำรวจ Ho Chi Minh แบบที่ที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน เพราะฉะนั้น let's go Ho Chi Minh นี่นะครับมื้อแรกนะครับ เรามาทานที่ร้านเฝอเวียดนามนะครับ ให้ดู
ครับร้านแรกที่ไปทานก็คือเฝอเวียดนามนะฮะร้านนี้แนะนำเลยฮะอร่อยมากจริงๆผมไปซ้ำมาสองรอบเลยฮะเป็นเฝอที่เสิร์ฟมากับหม้อหิน หลังจากนั้นเราก็ไปช้อปปิ้งนิดๆหน่อยๆฮะใกล้ๆโรงแรมมาย่าน District วัน
ถ้าซื้ออะ
อืม อืมรถแพงๆแม่งจะไม่ค่อยบีบแตรถือว่าเรามางานเอ่อ street culture ของเวียดนามนะฮะ การเอ่อ launch collection ใหม่ของเขานะ มันชื่อว่าเอ่อ Rolling Stone นะฮะ Hey
Welcome to Vietnam. Hi. <laughs> Welcome to Dirty Coins Party.
Dirty Coins
แต่งหน้า
งงที่มันนั่งทำอะไรอยู่ไม่รู้
แต่งหน้าใช่ไหม
ใช่
อยากได้กระเป๋าอ่ะ
จัดให้
เดี๋ยวจัดให้ว่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่backstage นะครับ งานแฟชั่นโชว์ของ Dirty Coin นะครับ มีตัวละครลับด้วย
Cowboy Girl เน่
Prada
<laughs> หนีกันไม่พ้นนะ
เอาเดี๋ยวคืนนี้นะ เดี๋ยวจะไปเล่นที่ร้านชื่อว่า Neighborhood
บอกเลยเดือดแน่นอนร้านนี้คือที่สุดละ
ปุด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 
นี่ครับแล้วก็คือไฮไลท์ของงานนะเป็นการเดินแบบแฟชั่นโชว์นะฮะ <laughs> Dirty Coins นะฮะ Dirty Coins ที่เป็นแบรนด์เวียดนามโดยคนเวียดนามนะฮะเป็นแบรนด์เออเป็น street brand ที่เท่มากๆนะฮะสำหรับคอลเลกชันเนี่ยเขา collab กับ Rolling Stone นะฮะเป็นวงดนตรีดังในสมัย eighties นะครับผม เสื้อผ้าทำออกมาสวยมากเป็นแนวแบบคาวบอยฮะ Western Cowboy Street Fashion เท่มาก
นี่นะครับ ตอนนี้เรามาทานร้านอาหารชื่อว่านี่ครับ อ่านว่าอะไรไม่รู้ แต่ได้มิชลินไกด์ เฮ้ยโหเบอร์นี้น่ากินทุกร้านเลยว่ะ อันนี้อะไรอะ สเตไซงอนโหเป็นทาโก้ นี่ร้านทาโก้ มิชลินไกด์นะฮะ
เป็นไง จิ้มอร่อยปะ
อาหารแบบ fine dine เราเราต้องการแบบ local มากกว่านี้ <laughs> ตอนนี้มาอยู่ที่ร้าน Neighborhood นะครับ เอ็น บี เอช นะ Ho Chi Minh เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปเปิดเพลงนะครับ
Cause you got a call. I know I gotta keep my shawty on go, go. Drop that ass to the floor.
Yeah, yeah, bring it on. Yeah, bring it on.
Niggas acting bad, but somebody gotta do it. Got my foot up on the gas, but somebody gotta do it.
I say turn the T V off.
Turn the T V off.
Break it down.
Turn the T V off. Turn the T V off.
Turn it off.
The next day.
หวานปะ
ไม่หวาน
จะไปตรงนั้น
นี่นะครับ เขามาเวียดนามสิบสิบกว่าปี ไม่เคยมาตึกนี้เลยนะ ถ้าใครเวลาคนไทยเข้ามาเขาก็บอกให้มาตึกนี้ตึกนี้ อันดับแรกเลย ไม่กินกาแฟ <laughs> ก็เลยไม่เคยได้มา นี่นะครับก็มาที่ตึกเอ่อ Coffee Apartment นะฮะ ที่คนเขาฮิตกัน ร้านนี้คือร้านชื่อว่า อะไรก็ไม่รู้
Đẹp đó cho bị hết.
อร่อยนะ
โหอร่อยดี
Uh, egg coffee. Yeah, egg coffee. You use spoon. You eat all together.
อืม
อืมโอเค ถูกต้องปะ
ร้านนี้อยู่ข้างโรงแรมนะครับ เป็นร้านแบบหม่าล่า จะลองดูดูเนื้อมันดูน่ากินมาก นี่เป็นซอสที่เขาปรุงมาให้น่ากิน เขาบอกเผ็ด
เป็นไงเผ็ดไหมคนก่อนไหม
ไม่เผ็ดมาก ไม่เผ็ดมาก คือตอนแรกเห็นร้านเนี่ยก็ไม่ได้สนใจเลยเลยแต่เมื่อคืนตอนหัวค่ำกลับมาคนแม่งรอเต็มร้านเลยก็เลยแบบมันต้องอร่อยสักมันต้องอร่อยแหละไม่งั้นคนไม่มารอขนาดนี้ ซึ่งดูจากทรงแล้วก็น่าจะอร่อยจริง ตอนนี้นะครับอยู่ที่เอ่อ Union Square นะฮะก็เป็นห้างที่ต้องลงมาใต้ดินใต้ดินใต้ดินนี่คือใต้ดินประมาณใต้ดินชั้นที่สามนะก็เป็น local brand นะแต่เสื้อผ้าดูดีมาก
Let me see the camera. You look at this. Okay, then put the coin in here. Then press the one for color picks, the O for black and white to one. Okay.
แต่น่ารัก
เห็นแล้วนึกถึงเดฟเลย
เออ feel ใช่ไอ้ตัวนี้น่ารักอะ
เห็นนะครับตอนนี้อยู่ที่ช็อปของ Dirty Coins นะครับผม เป็น flagship store ของ Dirty Coin นะเมื่อวานเราไปที่งานแฟชั่นโชว์ของเขามาแล้ววันนี้ก็มาที่ร้านก็เลยนะวันนี้จะมาเลือกดูเสื้อผ้า
The uh, this is the white one, and this is Moonlight wearing this one uh, on the runway.
I think this one สวยไหม
Large.
ลาช
Large.
Bảo ơi, L.
Oh. Okay. Where?
กินก่อนเลย ชอบเนี่ยเลย แป้งอร่อยแน่เลย
อืม อร่อย อืม สิบสองเอ็ม นี่นะครับ <laughs> กำลังจะกลับ ประเทศไทย เราลงเครื่องมามื้อแรกเราก็กินเฝอ จนสุดท้ายเราก็กินเฝอ รอบนี้อยู่สองวัน กินเฝอประมาณห้ารอบ เฝอ all day จริงๆ อร่อยมากก็เดี๋ยวไงเดี๋ยว ใครที่ดูคลิปนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปประเทศไหนต่อ แล้วก็คอยติดตามดูกันนะครับ ทริปเวียดนามครั้งนี้ถือว่าเป็นทริปที่ผมอยู่นานมากที่สุดในชีวิต สิบ ปี สิบ กว่าปีที่ผ่านมาที่มาเวียดนาม รอบนี้อยู่ สอง วัน <laughs> เยอะสุด ก็ได้ช้อปปิ้งสะใจเลย แล้วก็เฝอถึงจะกินเฝอทุกเกือบเกือบทุกวัน แต่อย่างอื่นก็อร่อยมาก เวียดนามครับ I love you.